ทำก็ทำจากเรื่องจริงอ่ะ
เอาอีกแล้ว เขาบอกเขาด่าว่าประเทศไทยโง่อยู่ประเทศเดียว
โง่เรื่อง
หลายเรื่องนะกฎหมายเรื่องเบียร์ก็โดนฝรั่งด่า
ไงครับ
ถูกฝรั่งด่าแล้วฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ ทั้งดูทั้งกินเดิน
ลืม
สมน้ำหน้าแล้วที่ว่าไอ้โดนกาด
รอก่อนครับ
ฮะ
ที่พัทยาที่ไหนซ้อมใช่ไหมเห็นข่าวว่า
ไม่รู้
ไปเมาอ่ะฝรั่งไปเมาเละไม่จ่ายตังค์อ่ะไปกินอ่ะ
โธ่ ฝรั่งจะมาด่าประเทศไทย บ้าเหรอพูด
ฝรั่งไปนั่งกิน
หยาบๆอ่ะถูกป่ะพี่
เหล้ากินเบียร์
รอก่อน
นั่งกินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่อ่ะทิ้ง
แล้วไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์
จะมาว่าประเทศไทยเป็นโหยควาย
ไม่จ่ายตังค์ จะเบี้ยวที่ขาออกไงจะเบี้ยวแล้วไม่จ่ายตังค์
พูดถ้าพูดเรื่องกฎหมายแล้วอะไรประเทศเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
กาดซ้อมค่ะ
โอเคใช่สู้ไม่ได้แต่มึงก็มาเที่ยวอ่ะถ้าถามว่าถ้าเรากฎหมายแบบประเทศมันอ่ะมีใครที่ไหนจะมาเที่ยวล่ะ
อืม อืม
ประมูลเซิร์ฟมาครับ
คนไทยแม่ง
ก็ถามแล้วเขาไม่มาเที่ยวแล้วประเทศไทยเอาที่ไหนอ่ะ
เออ คนไทยแม่งก็ควายอ่ะ
อืม
โง่เป็นยังวันยังค่ำ
โอเค
พอประเทศนอกเขาตีตีตีนมาหน่อยกลัวโห
วิธีการหายตัวนะครับตัวนะครับ
กลัวชิบหายไม่ถูกหรอก
หนึ่ง สอง
แต่เรื่องนี้
สอง
เพื่อน
กด
ทำไมไทย
เขา
เลือกกดตัวนี้นะครับ
ประเทศเพื่อนนอกมันถึงหนีมาเที่ยวเมืองไทยเพราะเมืองไทยเปิดอิสระเสรีกินเหล้ามีเวลาให้กินสูบบุหรี่เราเดินสูบก็ไม่ได้ถึงไหนก้นบุหรี่โหให้
แล้วมานะครับหนึ่ง สอง สาม แล้ว
ยังไม่ดีอีกเหรอ
เอาเลย ไป
คนไทยถามว่ามันไม่มาเที่ยวไม่วอรี่หรอกคนอื่นก็มา
คนละ ฮะ
ทำเฮี้ยเยอะแยะว่ะ แล้ว มั่งมาทำเลวในเมืองไทยเยอะแยะ
Five Nights at Freddy's
อืม
ที่จับที่ทำอะไร
Five Nights at
เออมึง
เห็นป่ะ
Freddy's 2
ไม่พูดไปล่ะ ประเทศมึงคนเลวก็มี
ดูที่มาวางระเบิดดิคนต่างชาติทั้งนั้นเลย
ถูกทำอะไรได้ทุกวันนี้ยังจับกันไม่ได้เลยแม่งทำกันเป็น10 20คนเป็นไปได้เหรอพี่
เออแล้วพี่ไม่เข้าใจทำไมมันถึงทำวะ เออ
เออ
มันแค้นอะไรนักหนาวะไม่เข้าใจไทยวะไม่เข้าใจ
ไม่รู้มัน ไม่ได้มัน
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ ทุกวันนี้ก็ยัง
โอ้ย
พอแล้วพอเลย
สืบทอดยังจับ
พอแล้ว